ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุดก็คือเธอแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นเร็ว ทน เต็ม max ต้องไดกิน Max Inverter
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีชาว EFM นะคะ เราเริ่มต้นชั่วโมงกันนะคะ ตั้งแต่บ่าย3โมงกับอีก 6 นาทีสำหรับเพลงแรกของเราใครที่อยากฟัง Big Ass ค่ะ คุณเริ่มต้นกับไม่เดียงสา แล้วต่อกันที่น้องเจฟนะคะ ลืมไปแล้วว่าลืมยังไง แล้วก็มาที่ที่ไม่รักของ Proxy ธรรมดาแสนพิเศษก็เป็นอีกเพลงที่น่ารัก แล้วก็เอ็นดูค่ะ แล้วปิดท้ายกันที่เพื่อนดีเด่นซีเรียสเบคอนนะคะสำหรับชาว EFM เราเจอกันเวลาบ่าย3โมงกับอีก 30 นาทีสวัสดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สวัสดีคุณกวงค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ควรจะเบิกบานนะคะ
ครับผมเงินเดือนออกแล้วจ้า
เหตุผลดีๆ ที่เราควรจะยิ้มได้ถึงแม้เขาจะแวะมาอยู่กับเราไม่นาน
ครับ ใช่เหมือนมาชั่วคราว
ใช่ค่ะ แต่ดีกว่าเขาไม่มาเลย
ถูกต้องครับ
จริง ๆ บางคนบอกว่าเนี่ยเงินเดือนออกแล้วมาก็เหมือนไม่มา เอานะมันยังได้มา
อือฮึ
นั่นแปลว่าเรากำลังจะมีเอาไปจ่ายอย่าง เปลี่ยนมือ
ครับ
เงินมันร้อน
เงินกำลังจะหมุนไป
แต่คุณผู้ฟังเอาจริง ๆ เราก็ต้องวางแผนในการใช้เงินนะ บางคนบอกว่าโถเอาให้มันใช้ได้ก่อนให้มันเดือนไม่ต้องชนเดือนก่อน
ใช่ครับ
ก็นี่ไง ก็ต้องวางแหละ ว่าจะยังไง
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีนี่นะ33
ใช่ครับ
มาล่อตาล่อใจอีกแล้วนะ33อ่ะพี่กวง
ครับ
ถามว่า33ถ้ากดดีๆอ่ะนี่ฉันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเขาเลยนะ
ครับครับ
ถ้ากดดีๆเราจะได้ของถูกแล้วดีป่ะ
ใช่
ถ้ากฎดีๆอ่ะเราจะได้ของถูกและดี
ใช่
ถูกไหมไอ้พวกของแห้งอ่ะ
ใช่ อือฮึ
เก็บได้นะ ของเกินจำเป็นอย่าเพิ่งคุณผู้ฟัง
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวมันจะมีวันหยุดเนี่ยพอวัน33ใช่ไหม
ครับ
4 5 6ไปลอง weekend
อืม
บางคนอาจจะอยากไปเที่ยว
ใช่
แล้วนี่คนรู้จักเนี่ย มีเดินทางไปเล่นสกีกันหลายคนเลยนะ
อือฮึ
ไปกันตังเลยเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่ครับ ช่วงนี้โอ้โฮคนไทยเหมือนไปอีกจังหวัดเหมือนเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยไปแล้วญี่ปุ่นน่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ถามที่ญี่ปุ่นเขาหน่อยแต่ว่าเราก็ชอบกันไงเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถูกจริตหลายคนก็เลือกที่จะไปเกาหลีเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะบ้านเมืองเขาเขามีกฎอะไรเราก็ต้องเคารพกฎเขาแล้วเที่ยวบ้านเราเองเรายังต้องเคารพกฎเราเลยวันก่อนนู้นอ่านข่าวเจอค่ะเขาเขียนป้ายว่าไม่ให้ไปเดินอยู่แถวหน้าผา
ใช่ครับ อืมๆ
ไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ปีนถ่ายรูปปรากฏ
ครับ อืม
คงไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดอะแต่มันเกิดการพลัดอย่างที่เขาเตือนไว้จริงๆแล้วตกลงไปจากหน้าผาเนี่ย
ครับ
มันอันตราย
อันตรายมาก
และการลงไปช่วยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะ
ใช่ครับ
เวลาตกลงไปแล้วมันก็มีทั้งอาการตกใจมีทั้งอะไรหลายๆอย่างแล้วเราก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ฟัง
อืม อืม ใช่
กฎเขาว่ายังไงเราก็เป็นไปตามกฎของเขาก็แล้วกัน
อืม ที่เขาเตือนก็เพราะความปลอดภัยของเราเองนั่นแหละอืม
โดยเฉพาะเรื่องของบางทีใช้รถใช้ถนน
ใช่ครับ
การข้ามถนนการอะไรอย่างนี้สัญญาณไฟบ้านเราไฟเขียวอ่อนๆกำลังจะแดงบางทีก็ออกตัว
<chuckles> ไฟเขียวอ่อน
คือเขาค่อนข้างช่วยพยายามจะพูดช่วยอะนะ
อ่อนหรือแก่เนาะ <chuckles>
คือออกตัวกันแล้วแต่ถ้าบ้านเขาเนี่ยผิดคือผิด
ใช่ครับ
ต้องระวังนิดนึงแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราจะมีประวัติอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณฟังก็เตรียมตัวไปเที่ยวให้ดีๆก็แล้วกันนะคะไม่ว่าคุณจะไปไหนก็ขอให้คุณเพลิดเพลินและมีความสุขและแน่นอนมันน่าสนใจตรงนี้ค่ะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีปัญหา
อืม ถูกครับ ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราจะต้องใช้แก้ปัญหา มันคือ EQ หรือ IQ
ผมว่ามันต้องแล้วแต่ปัญหามันอาจจะต้องใช้2อย่างรวมกันเปล่าอืม
เราคงไม่ไปฝึกบวกเลขต่อหน้าเขา เพราะวันนี้มีคุณผู้ฟังมาถามอ้อมได้น่าสนใจมากเราใช้นี่ถูกไหมพี่บง
ใช่ครับ อาครับฮัลโหล
มีคุณผู้ฟังมาถามอ้อมว่า
ครับ
ถามคำถามซีเรียสดีนะชอบหายไปไหนแล้ววะบอกว่าพี่คิดว่า
ครับ นี่
EQ หรือที่เรียกว่าความฉลาดทางอารมณ์เนี่ย มันต้องเรียนรู้กันเองหรือเปล่าเพราะพ่อหนูบอกว่าเรื่องแบบนี้ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับ
ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า
ครับ
EQ อ่ะคืออะไรป่ะ
อาๆตัวนั้นกัน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
EQ คืออะไร
อือฮึ
IQ คืออะไร
อือฮึ
ถ้าเราถามกันแบบนี้คุณผู้ฟังลองตอบดูได้ไหมคะโดยที่เราไม่ต้องไปเซิร์ชหา
ครับ
เราตอบตามความเข้าใจว่า
อืม
IQ คืออะไรและ EQ คืออะไร
อืม อืม
คุณคิดว่า
อือฮึ
คุณมีอะไร โดดเด่นมากกว่า
อืม
บางทีเราก็ต้องสำรวจตัวเองเหมือนกันนะ
ครับ
IQ เราเป็นยังไงแต่มันไม่ต้องระบุเป็นตัวเลขหรอกค่ะเพราะบางทีเราไม่ได้ไปทดสอบอะไรขนาดนั้น
อืม อืม ใช่ๆอือฮึ
เราไม่ได้ไปทดสอบอะไรเราก็ไม่ต้องไประบุแต่ว่าคิดว่าเรามี IQ ที่โอเคไหมเรามี
อือฮึ
EQ ที่น่าสนใจหรือเปล่า
ครับ
ถูกปะ
ถูกครับ
มันก็น่าสนใจนะ
ใช่ครับ
ว่า IQ คือ
อืม
อะไร EQ คืออะไรและเรามีมากน้อยแค่ไหน ประเมินจากอะไรประเมินจาก ทุกวันนี้ เราเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามีโอกาสคงจะได้คุยกันเรื่อง IQ กับ EQ ทำไมวันนี้โลนเปิดคุณผู้ฟังเปิดมาซีเรียสจัง คุณผู้ฟัง IQ อ้อมก็มาอยู่เท่านี้อย่าเปิดเครียดกับอ้อมได้เปล่าแต่ EQ ก็ไม่มีเลยนะ
แต่ดีนะเดี๋ยวนี้ผมเห็นว่าหลายโรงเรียนก็เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับ EQ มากขึ้นนะ
ด้วยคือเมื่อก่อนเราจะพูดกันว่าโรงเรียนเนี่ยสอนอันนี้สอบไปนี่ได้
อืม อืม
ไปประกวดอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันจะเป็นเรื่องของ
อาใช่
IQ
ใช่ครับ
แต่วันนี้ EQ ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจถามว่ามันมีไหมถ้าต่อให้เขาไม่ระบุคำภาษาอังกฤษจริงๆมันมีอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกเรื่องที่พูดกันอ่ะ
ถูกต้อง
มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติของเราอยู่แล้วแต่เพียงแต่คำมันอาจจะเพิ่งมาสวม
อืม ใช่ ถูกระบุขึ้นมาอืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็น่าสนใจถ้าเราจะเฝ้ามองตัวเองว่า คุณว่า EQ คุณเป็นยังไงและ IQ คุณเป็นยังไงไม่มีอะไรผิดหรือถูกนะตอบตามความเข้าใจได้หมด
ใช่ครับ
EFM Shock News.
แล้ว
สำหรับ playlist นะคะมีคนถามว่าถ้าฟังพี่ว่านวันนี้ไม่ใช่นิมมานแต่เป็นอยู่บำรุงได้ไหมเอาสิได้ค่ะดอกไม้ฤดูหนาวได้อ่ะงั้นเดี๋ยว playlist ชั่วโมงนี้จัดไปเลยนะคะวันนี้อ้อมถามคุณผู้ฟังไว้จากเพราะคุณผู้ฟังถามอ้อมคุณว่า IQ กับ EQ มันคืออะไรเอาตามความเข้าใจไม่ต้อง search หานะคะเอาแค่ตามความเข้าใจของคุณก่อนนะคะเอาจริงๆ IQ EQ ยังไม่มันเท่า EQ เลยคุณผู้ฟังก็ส่งมาจริง มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะระหว่าง IQ EQ อ่ะแล้วเรามีมันมากน้อยแค่ไหนเหรอ และอะไรสำหรับเรามันสำคัญกว่าในสถานการณ์ไหนอยากจะแชร์เรื่องอะไรอ่ะว่ามาค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ